สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง สวนครัวของเฮาปลูกร่วมกันกับอันไม้ผล แล้วก็ปลูกปอเทืองใส่น้ำพี่น้อง ปอเทืองนี่เอาเม็ดมันมาหว่านก็เกิดเองง่ายๆ ปลูกมะพริกมะเขือกินนะพี่น้อง อันนี้หน้าฝนมามันจังสิบ่ตายเพราะว่าเฮาปลูกใส่โพนนะพี่น้องจังบ่หึม ว่านี่มันเป็นทงนา มันมักสิหึมหน้าฝนแล้วก็ตาย เฮาก็ได้เอาอะโวคาโด เพาะเมล็ดมาปลูกใส่ อันนี้เฮาก็ได้เด็ดยอดมันแหละมื้อวานนี่พี่น้องนี่บ่อยากให้มันสูงแห้งนะ พันธุ์พื้นเมืองแต่ว่าแซ่บหน่วยใหญ่นะพี่น้องแซ่บแห้งตัวนี้ หาหน่วยโลครึ่งนะพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็คือกันพี่น้อง พันธุ์พื้นเมืองเฮาเด็ดยอดไว้บ่ให้มันสูง ปลูกมะพริกใส่น้ำพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากิน เพื่อสิบ่ได้ซื้อนะพี่น้อง แบบเพิ่งตนเอง ปลูกให้มันหลากหลายของกินที่เฮากินประจำวันปลูกปอเทืองบำรุงดินน้ำนะพี่น้องปลูกเก็บเมล็ดมันพร้อม อันนี้เฮาเฮ็ดสวนอยู่แต่ว่าเฮากับ ปลูกของกินไปพร้อมบ่ให้อึดนะพี่น้อง คันมันอึดเฮาก็พยายามเร่งสร้างขึ้นให้มันหลายนะพี่น้อง บักพริกอยู่โฮมปอเทืองนี่งามอยู่พี่น้อง ใส่ขี้งัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะพี่น้อง ผักของเฮานี่บ่ฉีดยาบ่ใส่ปุ๋ยเคมี เพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดไร้สารไว้ถ้ากินนะพี่น้อง ปลูกหลายเติบอยู่ อะโวคาโดนี่ก็สิงามไว้นะคันเฮาเอาซุมนี้มาใส่ คุ้มเฟืองหนาๆเดี๋ยวก็เปื่อยพี่น้องบ่ต้องห่วงเรื่องเฟืองหนานี่ขอให้มีหลายๆ เอามาคุ้มโลด ปลูกอยู่นี่ หลายโพ่นอยู่พี่น้องสาโพ่นลงแล้วก็ปลูก บักพริกแหละเป็นหลักพี่น้อง เนี่ยอะโวคาโดก็งามคันเฮาเอาอันนี้มาใส่นะ อะโวคาโดเก้าเดือน เอาเม็ดอันนี้มาหว่านใส่ให้มันบังแดดบังลมน้ำพี่น้อง ต้นอันนี้ ดีขนาดได้ต้นอันนี้พี่น้องมันเป็น มันเป็นคล้ายๆใบถั่ว เบิ่งหมักพริกเฮาพี่น้อง มีหมักพริกเจ๊กหมักพริกลาว อันนี้ก็เอามาหว่านเลยนี่พี่น้องนี่มันเป็นตระกูลถั่วคือกันเก็บในมันมาหว่าน เป็นในแดงๆเห็นอยู่หนทางเห็นอยู่ ใส่ก็เก็บมานะพี่น้องเอามาหว่านให้มันมีหลายๆ ปลูกมะอื้อใส่น้ำพี่น้อง ไม้ผลเฮาก็สิมีหลายแนวอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ผลผลิต อันนี้ละมุดปลูกบ่ทันได้เหิงดอกพี่น้องนี่ละมุดนี่ ปลูกง่ายง่ายมักละมุดนี่ แล้วก็แซ่บนำเฮาก็กินแบบบ่ได้เขาบ่ได้อันนั้นนะพี่น้องบ่ได้ใส่สี กินแบบธรรมชาติที่เฮาปิดจากต้นมันกินโลด อันนี้เฮาก็เด็ดยอดแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องอะโวคาโดพอเมล็ดของเฮาเด็ดยอดเลยยอดแดงคักตัวนี้พี่น้องมะเขือเครือก็กำลังเป็นหน่วยพี่น้องแต่ว่าทุเรียนนี่บ่อันนั้นพี่น้องปลูกได้สิพ่อปีเลยแทนที่สิงามคันเป็นแนวอื่นมันงามเลยพี่น้องทุเรียนนี่บ่อันนั้นบ่บ่อันนั้นปานใดบ่ work บ่อันนั้นปานใดแต่ว่าแนวอื่นนี่ไข่อยู่ อันนี้เฟืองที่เฮาเอาไว้ถ้าอันกินเห็ดนะพี่น้องเอาไว้เห็ดเกิด แล้วก็เอาไว้ถ้าคุ้มต้นไม้เพิ่มอีกว่าเทื่อมัน มันยุบมันละลายนะพี่น้องบรรยากาศสวนของเฮายามมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆในการรับชมบ่มีอีหยังหลายพี่น้องพามาเบิ่งของงามๆยามมื้อเช้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ